มัดดีๆได้ จะได้ก็หลุดอีก เฮ็ดหยังบ่มีความรับผิดชอบ
กูบอกอย่าสนนายบักอันนี้นะ โอ้ย ไปนั่งโฮมพุ่นเฮ็ดหยังบ่เป็นแล้วมาสอดสับสนนี่
โอ้ก็เป็นหั้นแหล้ว
ไปนั่งโฮมไปนั่งโฮมโอ้ยสับสนอยู่บักอันนี้นะเฮ็ดหยังก็บ่เป็น
จะได้ก็ แล้วก็ว่ากูบ่ซอยบ่เฮ็ดอีก
เขียวไปเขียวไปอย่ามาวนอย่ามาวน
โอ้ย
เฮ็ดเวียกก็บ่เป็นไปนั่งอยู่โฮมไปนั่งอยู่โฮมไปเขียวไป
ผีตลอดมึงเอ้ย
โอ้ยสับสนกูเด้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่เป็นเฮ็ดเวียกนะบักอันนี้นะ สิได้ละ อ่ะ มันเป็นอย่างกูบอกไปนั่งอยู่ในห่มมาโอ้ย บักหากินหัวมึงเอ้ย บักโง่บักกา บักบ่มีสมอง กูบอกมึงไปนั่งอยู่โฮม บ่แม่นให้มึงมานั่งอยู่คันโฮม เข้าโฮม มึงสิเป็นว่าเป็นวินตายแล้วแดดแดดบ่แดดอันนี้คันโฮมบ่แม่นโฮม
ก็ห่มแต่ว่านี่นั่งใน มึงว่านั่งในห่ม
กูบอกว่านั่งอยู่ในโฮมบ่แม่นนั่งอยู่คันโฮม โอ้ย บักเสียเส้น โอ้ยเวียดตีตายแล้วนั่งในโฮมนี่
โอ้
มึงนี่ เอาไปนี่ ไป เออ โอ้ย